อแมนด้าสร้างตำนานไม่หยุดหลังแต่งเต็มมาร่วมงาน MUT 2023 สำหรับเวทีการประกวด Miss Universe Thailand 2023 จบลงไปอย่างสวยงามเลยแหละค่ะ และสาวงามผู้คว้ามงทองในปีนี้ก็คือแอนโทเนียโพซิลจากจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งในงานนี้คนที่มีหน้าที่มอบสายสะพายให้กับแอนโทเนียก็คืออแมนดา ออบดัม Miss Universe Thailand 2020 โดยอแมนดาได้โพสต์ภาพพร้อมระบุแคปชั่นว่า Congratulations to our new Miss Universe Thailand โดยอแมนดามาในชุดเดรสราตรีสีขาวรัดรูป อวดหุ่นสุดเป๊ะปัง แต่ที่ทำเอาหลายคนอาปากค้างก็คงจะเป็นผมของอแมนดานี่แหละค่ะ เพราะว่าทั้งตรง สลวย ยาวและหนามากๆ ใครเห็นเป็นต้องอึ้งไปตามๆกัน ผมของอแมนดาคือสวยเด่นเป็นสง่ามากๆ ใบหน้าก็สวยไร้ที่ติ งานนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นล้นหลามเลย คอมเมนต์รัวๆเลยว่า ผมอแมนด้ายาวกว่าอนาคตหนูอีกค่ะ ผมหรือผ้าห่มอะแม่ เด่นกว่าแอนโทก็ผมพี่ด้าแล้วอะค่ะ จังหวะนั้น ฮ่าฮ่าฮ่าผมประเทศ ผมโลก ผมทวีป มากค่ะ สวยแบบตะโกนมากๆเลยค่ะลูกนี้ สมแล้วค่ะที่เป็นนางงาม